สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook ปาร์ตี้นะแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม เออมื้อนี้สิพาย่างเบิงเชื้อรา ลงรากยางลงเห็นเบิดครับ เมื่อกี้ตัดไปนะครับ มันยาวโพด อีเอ่อขอเป็น EP สองแล้วกันนะครับ ปวดหัวเลย ครับผม มาเบิ่งครับสิพาไปเบิ่ง นี่ครับต้นนี้ตายแล้วครับ ตายแล้วครับ เบิ่งหากยางครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถอีแต๊กอหย่างนี้หากยางขาดมีปัญหาเลย มาต้นนี้ครับ เป็นตลอดครับ เบิ่งต้นนี้ครับ ตัวนี้ออกเด้ยางตะกี้ พอเชื้อราลงหากยางบ่ออกเลย เบิ่งนะครับหากยาง ดูครับผมเชื้อราเกี่ยวลึกอยู่ครับ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้กำลังสิไป ตัวนี้ต้นใหญ่นะครับนี่ อ่า นี่ครับผม เบิ่งต้นนี้ครับ ตัวนี้ก็กำลังสิไปครับ เวลาลงหากยาง รถเหยียบมาเปลือกหากยางมันแตก ต้นนี้ตายแล้วครับ หน้าตาตายแล้ว ครับผม ครับผมสองต้นนี้ ต้นนี้ตายครับ ต้นนี้ตายไปแล้วนี่ ต้นนี้ กำลังสิตายครับ โอ้ปวดหัวตึบเลย อ่ะเบิ่งให้เบิ่งแค่นี้นะครับเนาะหิวข้าวแล้วเพิ่งหยอดน้ำกรดแล้ว อยากกินข้าวแล้วแม่ โอ้ ปวดหัวตึบเลยผม เครียดไหมครับผม เดี๋ยวหาไปศึกษาข้อมูลก่อนครับ ว่าผมจะแก้ไขปัญหานี้จังได เพราะสั่นคันนับได้นี่รวมยี่สิบต้นนี่เลยครับนี่ครับ เกือบยี่สิบต้นแล้วครับนี่ มันจะเป็นตามร่างอันนี้ครับเห็นไหมครับ หากมันแตกรถเหยียบ และเชื้อราเขาทั้งหากบาดนี่ มีความชื้นขึ้นมามีปัญหาเลย ถามว่า เอ่อ ไอ เป็นความผิดของรถรถไถบ่รถอีแต๊กบ่บ่ครับ เป็นความผิดของผมนี่แหละ ผม ถ้าผม ป้องกันไปที่แรก มันสิบ่มีปัญหา คือตัวฮากยางมันลงไปลึกๆ ใส่ปุ๋ยให้ลึกๆ อันนี้ผมบ่ได้ วางแผนเรื่องสั้นไว้ โอเค ถือว่าเป็นประสบการณ์ ผมเรียนรู้จากสิ่งผิดพลาด ยางปลูกใหม่ผมผมที่ตัวฮากยางลงไต่ให้เบิดเลย โอเคครับผม ขอบคุณครับ